แต่มันทำให้คุณอ่อนแรง มันทำให้คุณเครียด มีผลทำให้เราเนี่ยครับมีโอกาสอ้วนขึ้นด้วยซ้ำครับ คุณจะมีอาการ อิ่มไม่นาน หิวง่ายนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องทำครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
นี่คือ 5 พฤติกรรมที่เหมือนจะทำให้คุณสุขภาพดี แต่จริงๆแล้วกลับทำให้คุณลีนช้าลงครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึง 5 พฤติกรรมหลักๆครับ ที่คนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินครับ มักตั้งใจทำกันครับ แล้วก็เข้าใจว่าการทำสิ่งนี้ครับจะช่วยทำให้เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะลีน แล้วก็สามารถที่จะมีซิกแพคได้นั่นเองครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ทั้ง 5 พฤติกรรมนี้นะครับผมมันถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีนะครับที่ช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับผมมีทั้งสุขภาพที่ดี แล้วก็มีรูปร่างที่สวยงามอย่างที่เราต้องการครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจบางอย่างผิดเกี่ยวกับเรื่องของ 5 พฤติกรรมนี้ ผมบอกเลยว่าแทนที่คุณจะลีนนะครับผมมันจะกลายเป็นว่ากลับทำให้คุณอ้วนขึ้นด้วยซ้ำครับ ซึ่งทั้ง 5 พฤติกรรมนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม มาในพฤติกรรมที่ 1 ครับ นั่นคือการนอนน้อย แต่ตื่นมา cardio แต่เช้าเลยหรือว่าตื่นมาออกกำลังกายแต่เช้าเลยนั่นเองครับผม คือบอกงี้นะครับ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ดี การ cardio เป็นกิจกรรมที่สุดยอด การเล่น weight training ไม่ต้องพูดถึงครับผมให้ประโยชน์กับเรามากมายมหาศาลครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นคนที่ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ อาจจะต้องนอนดึกหน่อยนะครับตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ แล้วเราบังคับตัวเองให้ตื่นขึ้นมาตอนสักประมาณตีห้าหรือ6โมงเช้านะครับ แล้วมาออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามครับผม คุณกำลังทำให้ร่างกายเข้าสู่ความเครียดมากจนเกินไปครับ เพราะว่าต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยครับ จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่พุ่งขึ้นสูงครับ นั่นคือตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยนะครับ มันจะทำให้ฮอร์โมนที่เป็นตัวฮอร์โมนหลักที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การเผาผลาญไขมัน อย่างเช่นตัวของเทสโทสเตอโรนครับ มันจะลดลงครับ มันเลยเกิดภาวะที่เรียกว่า ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน to cortisol ratio เนี่ยนะครับ มันมีความ imbalance ก็คือมันจะมีตัวของฮอร์โมนความเครียดเนี่ยนะครับที่สูงกว่าตัวของฮอร์โมนเพศชายครับ ซึ่งผลคืออะไรครับ ผลคือร่างกายจะเข้าสู่สภาวะ catabolic ครับ คือสภาวะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนั่นเองครับผม เป็นผลทำให้คุณเนี่ยนะครับมีระบบเผาผลาญที่ช้าลงนะครับ ที่สำคัญเลยคือไม่ได้พูดถึงเรื่องของระยะยาวขนาดนะครับ เกี่ยวเรื่องของระบบเผาผลาญที่ช้านะครับ แต่มันทำให้คุณอ่อนแรง มันทำให้คุณเครียด และมันทำให้คุณไม่มีคุณภาพในการออกกำลังกายของคุณครับผม โดยในงานวิจัยครับของ University of Chicago ครับ ค้นพบว่าการที่เรา อดนอนนะครับจะมีผลโดยตรงต่อการเผาผลาญในร่างกายของเราครับผมนะครับมีผลทำให้เรานะครับมีโอกาสอ้วนขึ้นด้วยซ้ำครับจากการที่เรานอนน้อยนะครับและมีตัวของฮอร์โมนความเครียดเพิ่มเติมขึ้นมาและทำให้เรามีการสะสมไขมันเนื่องจากว่าพอเวลาเราอ่อนล้าลงเวลาเราเหนื่อยเวลาเรา รู้สึกว่าไม่สบายนะครับผมไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวครับจากการที่เรานอนน้อยแล้วก็ออกกำลังกายครับร่างกายอยู่ในสภาวะที่โหยหากลูโคสนะผมโหยหาน้ำตาลนะครับทำให้เรากินมากกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของพลังงานที่เป็นในรูปของคาร์โบไฮเดรตครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของข้าวน้ำตาลเส้นพาสต้าอะไรต่างๆคุณจะโหยหามันคุณจะหิวคุณจะอยากแบบสุดๆจริงๆครับผมนะครับไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ครับหรือว่าใครที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับคือนอนน้อยนะครับแล้วออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะครับแล้วช่วงระหว่างวันรู้สึกว่าหิวแป้งมากๆเลยหรือว่ารู้สึกโหยหาอาหารประเภทน้ำตาลมากๆบอกเลยว่าคุณกำลังมีระดับของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่พุ่งขึ้นสูงอยู่และนั่นคือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับผมและนี่คือเป็นหัวข้อแรกที่เราคุยกันครับนั่นคือเรื่องของการที่แบบว่าเราออกกำลังกายทั้งที่เรานอนน้อยนั่นเองครับมาในพฤติกรรมอย่างที่2ครับผมนั่นคือการกินสลัดแต่ไม่แตะต้องโปรตีนเลยครับคือเรื่องนี้นะครับมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวเรื่องของโภชนาการนะครับการทานสลัดถือเป็นเรื่องที่ดีครับผมสลัดเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งตัวของวิตามินแร่ธาตุนะครับซึ่งตัวของวิตามินแร่ธาตุนะครับช่วยสร้างสมดุลให้กับตัวของเอนไซม์ในร่างกายของเรานะครับทำให้ฟังก์ชันพื้นฐานของร่างกายของเรามีความเป็นปกตินะครับการทำงานของกล้ามเนื้อของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับต่างๆนานาเหล่านี้ครับผมตัวของวิตามินและก็แร่ธาตุที่เราได้จากตัวของผักเนี่ยนะครับมันมีส่วนช่วยเรามากขนาดนั้นครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราโฟกัสเพียงแค่ตัวของการทานสลัดนะครับถึงแม้ว่าคุณจะใส่ตัวของน้ำสลัดเข้าไปก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดที่มัน healthy จริงๆครับเช่นตัวของพวก balsamic นะครับหรือว่าเป็นน้ำสลัดที่แบบว่า เป็นน้ำมันมะกอกพวกนี้นะครับผมคุณก็ ไม่สามารถที่จะมีรูปร่างที่ดีหรือว่าไม่สามารถที่จะ lean ไขมันได้จริงๆจากการที่คุณกินเพียงแค่สลัดเป็นหลักเท่านั้นนะครับเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราครับต้องการพลังงานนะครับผมในรูปของ macronutrient นะครับทั้งแป้งโปรตีนไขมันครับแต่ในตัวของสลัดครับผมก็จะมีตัวของไฟเบอร์เป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวของวิตามินแร่ธาตุใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวของไขมันดีซึ่งอาจจะเป็นมาในส่วนของไข่อาจจะเป็นในส่วนของน้ำสลัดนะครับที่มีส่วนผสมของไขมันดีอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงปริมาณโปรตีนอาจจะเป็นแบบสลัดที่ใส่เนื้อไก่ลงไปอะไรเงี้ยหรือว่าใส่ทูน่าเข้าไปครับนั่นก็เป็นปริมาณของโปรตีนที่อาจจะไม่ได้สูงมากมายอะไรนะครับแล้วก็พอพูดถึงตัวของ macronutrient อีกตัวหนึ่งคือตัวของคาร์โบไฮเดรตครับคือเราได้รับ carb ที่ไม่มากเพียงพอครับคนออกกำลังกายครับอย่างไรก็ตามก็ต้องกินแป้งเนาะนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นสายคีโตจะเป็นสาย carnivore จะเป็นสาย low carb มันแล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นพื้นฐานเราควรต้องเรียนรู้การทานอาหารที่ถูกต้องในรูปแบบที่เป็นมาตรฐานก่อนครับไม่ว่าจะเป็นการทานแป้งโปรตีนไขมันในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณ แล้วก็มีการเสริมในส่วนของสลัดเข้าไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกลับหน้ากลับหลังครับ คือกินสลัดเป็นหลักนะครับ macronutrient ไม่สนใจครับผม สิ่งที่คุณจะเจอเลยคือ คุณจะมีอาการ อิ่มไม่นาน หิวง่ายนะครับหงุดหงิดนะครับโมโหอารมณ์เสียระดับฮอร์โมนตกนะครับและที่สำคัญเลยคือพอถึงจุดจุดหนึ่งครับผมคุณไม่ไหวนะครับคุณก็จะหลุดออกจากตัวของโปรแกรมนะครับคือกินแบบสวาปามแบบไม่ยับไม่ยั้งอะไรเลยครับหรือบางคนถ้าเกิดว่าอดทนได้จริงๆนะผมทานสลัดเป็นหลักนะครับร่างกายจะสูญเสียกล้ามเนื้อแบบมหาศาลนะครับและที่สำคัญเลยคือคุณอาจจะเข้าสู่สภาวะความเป็น anorexia nervosa ก็ได้คือมีสภาวะคลั่งผอมคือแบบบางคนจะทนกินจริงๆนะครับจนกระทั่งตัวผอมจนเหลือหนังติดกระดูกนะครับทีนี้เรามีปัญหาทั้งเรื่องของสภาวะทางสังคมของคุณครับผมคือคุณไม่สามารถที่จะไปพบไปเจอใครได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าคุณต้องนอนติดเตียงอยู่ไม่มีแรงออกไปนะผมทำงานก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ออกนะครับผมร่างกายป่วยนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าไม่เป็นผลดีต่อคนที่ต้องการลดน้ำหนักครับดังนั้นนะครับให้ระวังไว้ครับว่าพฤติกรรมนี้ครับถึงแม้ว่าจะ healthy ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นหลักนะครับคุณเจอปัญหาแน่นอนมาในพฤติกรรมอย่างที่3ครับผมนั่นคือการวิ่งเยอะนะครับแต่ว่าไม่เล่นเวทเลยนั่นเองครับสิ่งนี้นะครับมักเจอกับคนที่มีความตั้งใจสูงในเรื่องของการลดน้ำหนักครับคือจริงๆอ่ะนะครับเข้าใจแหละคือบางทีคนกลุ่มนี้เขารู้ว่าการเล่นเวทเนี่ยนะครับมีประโยชน์ครับแต่ว่ามันก็ทำใจไม่ได้นะครับกับการที่แบบโอ้โหจะต้องเสียเวลาไปเข้ายิมแล้วก็ต้องไปยกเวทแล้วพอเวลามีกล้ามเนื้อหนาตัวขึ้นมาปุ๊บมันจะรู้สึกว่าแบบอึดอัดอุ้ยอ้ายตัวแน่นหรือว่ารู้สึกว่าแบบอ้วนขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณวิ่งกันเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับมันจะมีตัวของไขมันนะครับที่หายไปแน่นอนครับแต่ว่าสิ่งที่ตามไปด้วยนะครับมันก็จะมีตัวของน้ำนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ lean body mass ก็คือตัวของมวลกล้ามเนื้อของร่างกายของคุณนั่นแหละครับที่มันจะหายตามไปด้วยครับดังนั้นนะครับคนที่วิ่งเป็นประจำหรือว่าคนที่ cardio เป็นหลักนะครับมักจะเจอปรากฏการณ์เรื่องของการลดน้ำหนักลงเนี่ยนะครับน้ำหนักลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วมากๆครับสาเหตุหลักๆครับผมเนื่องจากว่าร่างกายมีการสูญเสียทั้งตัวของไขมันน้ำแล้วก็ตัวของกล้ามเนื้อครับผมเลยเกิดภาวะที่ร่างกายมีการลดลงของน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอย่างมหาศาลเลยครับหลายคนแบบตบมือนะครับดีใจรู้สึกว่าการที่น้ำหนักลงมามากขนาดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยมองหานะครับแต่จริงๆแล้วนะครับพอเวลาชั่งขึ้นตาชั่งเนี่ยนะครับดีใจก็จริงแต่เวลาส่องกระจกคือไม่ดีใจเลยนะครับเนื่องจากว่าไขมันมันยังอยู่แล้วก็มีสภาพเนื้อย้วยนะครับที่สำคัญเลยคือดูแบบเนื้อตัวเนี่ยนะครับคือไม่สวยงามนะครับมันดูย้วยมันดูยวบยาบไปหมดเลยนะมันดูนิ่มนุ่มนิ่มไปหมดนะครับใส่เสื้อผ้าดูโอเคแต่พอถอดเสื้อผ้ามาปุ๊บคือแบบมันแบบบอดได้ครับผมนะครับสิ่งนั้นนะครับมันเป็นเพราะว่าคุณสูญเสียมวลกล้ามเนื้อในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองจากการที่คุณโฟกัสแค่เรื่องของการวิ่งหรือว่าการ cardio เท่านั้นนะครับแต่ทีนี้นะครับผมอยากให้ปรับ mindset นะครับสำหรับคนที่ชอบเพียงแค่เรื่องของ cardio นะครับการ ฝึก weight training ครับผมทำให้เรามีกล้ามเนื้อครับและกล้ามเนื้อครับเป็นเหมือนหัวใจสำคัญนะครับเป็นเตาเผาพลังงานในรูปของไขมันในร่างกายของเรา ยิ่งเรามีตัวของกล้ามเนื้อเยอะนะครับร่างกายจะยิ่งใช้แคลอรี่เยอะและจะยิ่งใช้ไขมันเยอะขึ้นไปอีกนะครับผมนี่คือเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินครับผมโดยมันมีงานวิจัยนะครับผมจาก Harvard School of Public Health นะครับผมค้นพบว่าการเล่น weight training นะครับช่วยลดไขมันในช่องท้องได้ดีกว่าการ cardio เพียงอย่างเดียวนะครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการที่จะลดในส่วนของไขมันส่วนเกิน ต้องการลดไขมันที่หน้าท้อง และต้องการที่จะมีสุขภาพดีร่วมด้วยครับผมการฝึก weight training ควบคู่กับการฝึก cardio เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องทำครับแต่การ cardio เพียงอย่างเดียวครับผมไม่ใช่หัวใจหลักของการลดน้ำหนักครับดังนั้นนะครับผมให้ปรับซะนะครับแล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่ดีมากๆครับผม
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในพฤติกรรมข้อที่ 4 ครับ อันนี้คือเจอบ่อยนะครับ คือกินน้ำผลไม้แทนน้ำเปล่านั่นเองครับ แน่นอนครับผมว่าตัวของผลไม้นะครับ พูดถึงตัวของผลไม้ก่อนเนาะนะครับ มันจะมีตัวของวิตามินแร่ธาตุที่สูงมากๆครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราครับผมนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับรู้สึกสดชื่น แล้วก็รู้สึกว่าแบบกระปรี้กระเปร่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าฟังก์ชันของร่างกายเนี่ยนะครับมันเป็นปกตินะครับผมผิวพรรณก็ดีนะครับ แต่การดื่มน้ำผลไม้ครับ ต้องบอกว่างี้ว่าในน้ำผลไม้ 1 แก้วนะครับ จะมีในส่วนของน้ำตาลเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5-6 ช้อนชา ก็ตกประมาณอยู่ที่ประมาณ 30 กรัมต่อ 1 เสิร์ฟหรือว่า 1 แก้วนั่นเองครับ ซึ่งสูงมากๆนะครับผมสำหรับการดื่มในส่วนของน้ำผลไม้ครับ ในขณะที่ตัวของน้ำเปล่านะครับคือไม่มีแคลอรี่เลยนะครับ คือเราไปเข้าใจว่าการดื่มน้ำผลไม้เนี่ยนะครับมัน healthy มันดี มันสดชื่น แล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันมีเรี่ยวมีแรงมี energy นะครับ แต่หารู้ไม่ว่าตัวของน้ำผลไม้ครับมีน้ำตาลที่สูงครับ ยิ่งถ้าเป็นน้ำผลไม้ที่เราซื้อจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าตัวของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จะพบว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่น้ำตาลที่มาจากผลไม้ครับ แต่ว่ามันจะมีน้ำตาลที่มาจากโรงงานครับที่ชื่อว่า High Fructose Corn Syrup นะครับ รวมถึงตัวของน้ำตาลกลูโคสนะครับผม แล้วก็น้ำตาลซูโครสที่อยู่ในตัวของน้ำผลไม้ด้วยนะครับ คือพูดรวมๆนะครับ คือเป็นน้ำตาลจากโรงงานนั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้น้ำตาลทั้ง 2 อย่างนี้ครับผม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ 1 เลยคือคุณจะมีตัวของไขมันในช่องท้องที่เยอะกว่าปกตินะครับ 2คือคุณจะมีการสะสมไขมันที่ค่อนข้างเร็วเนื่องจากว่าคุณได้รับในส่วนของน้ำตาลเนี่ยนะครับในปริมาณที่สูงกว่าปกติโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับและ3เลยคือคุณอาจจะเจอกับภาวะ non alcoholic liver disease ก็คือสภาวะที่ตับนะครับแข็งหรือว่ามีไขมันพอกตับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทานแอลกอฮอล์หรือว่าไม่ได้ดื่มเหล้าเลยนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับการดื่มน้ำผลไม้แทนน้ำนะครับไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผมอันนี้นี่คือผมบอกไว้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบดื่มน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเนี่ยมีผลดีต่อร่างกายของเราอย่างมากเลยทำให้เรารู้สึก fresh ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและที่สำคัญเลยคือตัวของน้ำเปล่าครับผมช่วยส่งต่อตัวของออกซิเจนนะครับแล้วก็ทำให้เลือดของเราเนี่ยนะผมมันมีคุณภาพที่ดีครับเนื่องจากว่าองค์ประกอบหลักของร่างกายของเราเนี่ยครับมันคือน้ำนั่นเองครับดังนั้นการดื่มน้ำให้ได้มากเพียงพอครับผมครับมีความสำคัญต่อสุขภาพของเราและก็ตัวของรูปร่างของเราครับการดื่มน้ำเข้าไป500มิลลิลิตรหรือว่าประมาณครึ่งลิตรครับผมช่วยจุดระเบิดการเผาผลาญไขมันของเราเพิ่มขึ้นได้ 10-30% ใน60นาทีหลังจากที่เราดื่มน้ำเสร็จไปแล้วครับดังนั้นนะครับน้ำมีผลต่อเรื่องของการเผาผลาญไขมันของเราโดยตรงนะครับในขณะที่ตัวของน้ำผลไม้ไม่ได้มีผลแบบนั้นดังนั้นครับสรุปตรงนี้ก็คือการดื่มน้ำผลไม้แทนน้ำครับไม่ได้ทำให้คุณลีนลงแต่อาจจะทำให้คุณมีพุงแทนนั่นเองครับผม และมาในข้อที่5ครับข้อสุดท้ายนั่นคือการเว้นมื้อเช้าเพราะกลัวแคลอรี่หรือว่าตั้งใจที่จะทำ IF นั่นเองครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับการไม่ทานมื้อเช้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับผม หลายๆคนอยู่ในโปรแกรม intermittent fasting นะครับคือการงดอาหารนะผมเป็นช่วงเวลาอาจจะอยู่ที่16ชั่วโมง18ชั่วโมงแล้วแต่โปรแกรมของแต่ละคนครับว่าเขาจะอดนานแค่ไหนซึ่งการไม่ทานอาหารมื้อเช้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน option ที่คนที่ทำ IF เนี่ยนะครับมักจะทำกันแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันก็จะมีการทานอาหารแบบมาตรฐานอยู่นะครับผมที่ทำให้คุณสามารถที่จะลดไขมันได้เช่นกันครับแต่คนที่ไม่มีความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ การกินอาหารแบบมาตรฐานนะครับแล้วยังทำ IF ร่วมด้วยหรือบางทีมีภาวะกลัวพลังงานหรือว่ากลัวอาหารกลัวแคลอรี่นะครับผมจากการที่เขาเนี่ยนะครับจะต้องกินมื้อเช้าเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งนี้นะครับเป็นมหันตภัยสำหรับคนที่กลัวอาหารเช้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทานอาหารเช้าในรูปแบบของการทานโปรตีนเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ตามด้วยไขมันดีแล้วก็แป้งประมาณหนึ่งครับผมจะช่วยทำให้ร่างกายครับผมมีการหลั่งในส่วนของฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนแห่งความอิ่มเนี่ยนะครับออกมาเยอะมากๆในช่วงเช้าครับและมันช่วยทำให้คุณสามารถควบคุมความหิวความอยากอาหารและทำให้คุณสามารถควบคุมปริมาณของอาหารที่คุณจะต้องกินในทั้งวันเนี่ยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพครับต่างจากคนที่ไม่ทานอาหารมื้อเช้านะครับแล้วก็ไม่รู้เรื่องของ nutrition อะไรเลยครับผมไม่เข้าใจเรื่องของการทำ IF ด้วยนะครับพอเขาอดมื้อเช้าปุ๊บใช่ไหมครับผมแล้วเขาไปกินมื้อกลางวันนะครับโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการโหยมักจะมีการหิวแล้วก็มักจะมีภาวะเขาเรียกว่า compensate ก็คือกินในส่วนของมื้อกลางวันนะครับในปริมาณที่มากเพื่อทดแทนในส่วนของมื้อเช้านั่นเองคือแบบชดเชยกันนะครับทำให้คนกลุ่มนี้ครับไม่เจอกับความสำเร็จนะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักครับในทางตรงกันข้ามเลยครับคือมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยจากการที่เขาเนี่ยนะครับอดมื้อเช้านั่นเองและอีกหนึ่งอย่างครับที่คนอดมื้อเช้าครับผมที่ไม่เข้าใจเรื่องของการทำ IF นะครับต้องวงเล็บไว้นิดนึงนะครับ เขามักจะมีอาการน้ำตาลในเลือดแกว่งนะครับแล้วก็มีความอยากอาหารเนี่ยนะครับผมพุ่งขึ้นสูงนะครับในมื้อถัดไปรวมไปถึงมื้อเย็นด้วยนะครับทำให้วันนั้นๆที่เขาไม่กินมื้อเช้าครับผมเขาทานพลังงานในปริมาณที่สูงแล้วก็กินอาหารมากเกินกว่าที่ร่างกายของเขาต้องการครับผมนะครับเนื่องจากว่าเขามีอาการโหยแล้วก็มีการชูดขึ้นของตัวของฮอร์โมนเกรลินครับผมดังนั้นสูตรการทานมื้อเช้าที่ดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคุณแล้วก็ช่วยทำให้คุณมีซิกแพคได้นะครับผมสามารถลีนไขมันได้นะครับคือการทานมื้อเช้าที่มีโปรตีนสูงประมาณ30 กรัมนะครับแล้วก็ทานไขมันดีเนี่ยนะครับผมสักประมาณหนึ่งคืออาจจะเป็นอะโวคาโดครึ่งผลก็ได้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของแป้งนะครับผมเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ตัวของฟังก์ชันของสมองของเราเนี่ยนะครับมีความเป็นปกตินั่นเองครับผมก็อาจจะเป็นขนมปังสัก 1-2 แผ่นอะไรพวกนี้ก็ได้ครับผมนะครับก็จะเป็นมื้อเช้าที่สมบูรณ์มากๆสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมคือ5พฤติกรรมครับที่เป็นพฤติกรรมที่ดีครับแต่หลายคนนะผมทำแบบผิดๆครับก็เลยเป็นผลทำให้เขานะผมไม่เห็นผลในเรื่องของการลีนไขมันครับในทางตรงข้ามเลยคือทำให้เขาอ้วนขึ้นด้วยซ้ำครับดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้อย่างนี้แล้วนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับผมได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมขอคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจำเสนอทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ